เซฟเทนฮากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทำได้ครับเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาลูกรักอย่างอังเดรโอนาน่าและก็แฮร์รี่แม็กไวจัดการเซฟพ่อฮาร์กไว้เป็นที่เรียบร้อยครับจบไปสามประตูต่อสามยินดีกับพี่น้องหน้าช่องด้วยละกันส่วนสมาชิกพี่น้องในกลุ่มครอบครัวก็ต้องบอกว่าสดชื่นมากกว่าหน้าช่องแน่นอนไม่ว่าจะเป็นตัวเน้นอย่างชอนบุกฮุนไดรวมไปถึงครับสูงเมาโมครับแล้วก็จะมีตัว วี ไอ พี อย่างสิงห์บูเชลซีก็น่าเสียดายก็จบยกกันไปครับแต่ก็ไม่เป็นไรผลประกอบการของพวกเราก็ยังคงอยู่ในแดนบวกอีกเช่นเคยสำหรับท่านใดที่สนใจแนวทางที่มันมีมากกว่าหน้าช่องแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นตัวเน้นตัววีชุดโครงการสวยๆผมจัดคัดสรรวางไว้ให้ในโน้ตกลุ่มทุกวันครับทางเข้าหน้าโปรไฟล์ใต้รูปสมาชิกใหม่วันนี้ครับเข้ากลุ่มรับเสื้อกีฬาสโมสรเกรดเพลเยอร์เดี๋ยวจัดส่งให้ถึงหน้าบ้านแบบฟรีๆโดยไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวครับวันนี้หนึ่งคู่ที่เราจะหยิบยกมาฝากกันให้มองไปที่ศึกฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาอิตาลีวันนี้ครับนาโปลีเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของน้องใหม่อย่างโคโมนั่นเองครับผลงานของนาโปลีห้านัดหลังสุดของพวกเขาก็ต้องบอกว่าร้อนแรงเหลือหลายครับห้านัดที่ผ่านมาครับ ยังสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นแบ่งเป็นชนะสี่เสมอหนึ่งครับตอนนี้ผลงานของพวกเขาหกนัดในซีเรียอาอิตาลีครับเก็บได้สิบสามแต้มตอนนี้อยู่อันดับที่หนึ่งของลีกนั่นเองครับส่วนทางฝั่งน้องใหม่อย่างโคโมผู้มาเยือนวันนี้ครับผลงานของพวกเขาแรกๆอาจจะลุ่มๆดอนๆเนื่องจากยังปรับสภาพเข้ากับสไตล์การเล่นของกัลโช่เซเรียอาไม่ได้เพราะว่าพวกเขาเพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นมาจากฤดูกาลที่แล้วแต่ว่าสองนัดล่าสุดครับรู้สึกว่าเชสฟาเบกัสครับตอนนี้กำลังร้อนแรงและสองนัดล่าสุดของพวกเขาเก็บชัยชนะมาได้ทั้งสองนัดครับโดยการบุกไปเยือนอตาลันตาครับคว้าชัยมาที่สามประตูต่อสองส่วนนัดล่าสุดครับเปิดบ้านเฉือนเอาชนะเวโรนามาได้ที่สามประตูต่อสองอีกเช่นเคยครับก็ต้องบอกว่าสองนัดล่าสุดเก็บได้หกแต้มเต็มครับตอนนี้ผลงานของพวกเขาอยู่อันดับที่สิบของกัลโช่เซเรียอาอิตาลีครับวันนี้ทั้งฝั่งของนาโปลีครับสภาพความพร้อมตัวนักเตะไม่มีปัญหาตัวผู้เล่นบาดเจ็บและติดโทษแบนครับสามารถหยิบจับได้แบบว่าสนุกมือเลยส่วนทางฝั่งของโคโมเองครับเชสฟาเบกัสก็ไม่มีอะไรต้องปวดหัวครับวันนี้ตัวผู้เล่นของพวกเขาฟิตเต็มร้อยพร้อมลงช่วยทีมครับวันนี้ด้วยความที่นาโปลีเล่นในบ้านครับด้วยบรรยากาศเสียงเชียร์และแฟนบอลสื่อต่างประเทศก็ยังคงยกมาให้เจ้าบ้านอย่างนาโปลีครับดูดีกว่าที่ หนึ่งจุดสองห้า ก็ต้องบอกว่าชั่วโมงนี้ถ้านาโปลีจะเก็บสามแต้มได้คงไม่ใช่งานง่ายสำหรับนาโปลีแน่นอนครับ หนึ่งจุดสองห้า วันนี้ยังคงมองว่าเป็นกำแพงที่สูงเกินไปสำหรับนาโปลีครับวันนี้ยังเชื่อมั่นไปที่เชสฟาเบกัสและก็นักเตะของโคโมที่กำลังมีกำลังใจและก็แรงจูงใจชัดเจนครับวันนี้การันตีมีหนึ่งแต้มติดมือแน่นอนครับถ้าจะมอง แนวทางในนักลงทุนวันนี้ครับขอมองไปที่ทีมเยือนอย่างโคโมไม่แพ้เป็นอย่างน้อยครับถ้ามันจะแพ้วันนี้ก็แพ้ไม่เกินกำแพงครับวันนี้ขอมองไปที่โคโมก็แล้วกันครับส่วนแนวทางเพิ่มเติมแบบเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาสามารถมาติดตามเพิ่มเติมได้ทางเข้าหน้าโปรไฟล์ใต้รูปเลยครับส่วนแอปสีแดงแอปสีฟ้าสามารถจิ้มดูได้ในใต้คอมเมนต์ฝากไว้ด้วยแล้วกันครับวันนี้ดูบอลให้สนุกเฮงๆรวยๆปังๆทุกท่านสวัสดีครับ